อาณาจักรของคุณตี๋ค่ะ ต้องบอกว่าวันนี้นะคะ เราจะพาทุกท่านนั้นไปติดตามเรื่องราวของคุณตี๋ค่ะสำหรับตี๋ธนพลเจ้าของรีสอร์ทในเชียงใหม่ตัดสินใจประกาศชอบแอฟทักษอรกลางรายการอาณาจักรของตี๋ธนพลดีกรีไม่น้อยหน้าโบนันซ่าเจ้าของรีสอร์ทร้อยล้านในเชียงใหม่ค่ะ วงในลือสะพัดค่ะ คุณแม่นางเอกแอบมีรักใหม่ ซึ่งโซเชียลเองต่างพุ่งเป้าไปที่แอฟทักษอรที่นับวันบอกว่ายิ่งโสดก็ยิ่งสวยค่ะ งานนี้โลกโซเชียลเองก็จับตาไปที่หนุ่มหน้าอ่อนอย่างตี๋ธนพลเคยประกาศชอบผู้หญิงอย่างแอฟทักษอรกลางรายการ จึงทำให้สาวแอฟเธอถึงกับเสียอาการหนักมากเลยละค่ะหากย้อนกลับไปตี๋เองเนี่ยก็ได้ออกมาโพสต์ภาพคู่กับนางเอกสาวอย่างแอฟทักษอรนะคะ เมื่อห้าปีที่แล้วและได้โพสต์ระบุข้อความว่านางฟ้าในดวงใจปลอชีวิตได้ complete แล้ว เห็นหน้านิ่งๆแบบนี้ในใจคือไม่ไหวแล้ว ซึ่งก็ชัดเจนเลยแหละค่ะว่าตี๋นั้นแอบชอบแอฟมานาน หลังจากกลายเป็นข่าวดังตี๋เองก็เปิดใจเรื่องราวว่ารู้สึกดีใจ และขอบคุณทุกคนที่ให้ความสนใจ ถามว่าจริงหรือเปล่าที่ซุ่มคบกัน อันนี้ต้องให้พี่แอฟตอบแล้วครับมีการพูดคุยกันปกติทาง อินสตาแกรม เวลาที่ตี๋ลงรูป พี่แอฟจะคอยมาคอมเมนต์ กดไลค์ให้กำลังใจ เวลาพี่แอฟลงรูปตี๋ก็เข้าไปให้กำลังใจ แต่ไม่ได้มี contact ติดต่อกันส่วนตัวครับ ส่วนคนที่พี่แอฟคุยด้วยเป็นใคร ก็ต้องให้พี่แอฟเป็นคนบอกเอง แต่ส่วนตัวแล้วตี๋ชื่นชม และชอบพี่แอฟอยู่แล้ว อย่างที่ทุกคนรู้ ตี๋ชอบผู้หญิงสไตล์นี้ มีความน่ารัก ความสวยจากภายใน ส่วนที่หลายคนตีความว่าตี๋คือเด็กคนนั้นที่พี่แอฟคุย ถ้าตี๋เป็นเด็กคนนั้นได้ก็คงจะดีมากๆครับความจริงแล้วจะใช่ตี๋หรือไม่ใช่ ตี๋เองก็ตอบไม่ได้ ตี๋ไม่รู้ว่าผู้ชายคนนั้นเป็นใคร เป็นเรื่องที่พี่แอฟต้องมาตอบเอง ตี๋ยอมรับว่าชอบพี่แอฟ เคยบอกพี่แอฟแล้วตอนไปออกรายการด้วยกัน ในรายการมีการเล่นเกมทำกิจกรรมร่วมกัน ตอนแรกไม่คิดว่าจะได้จับคู่กับพี่แอฟ เพราะว่าไปด้วยกันสามคน แต่สุดท้ายก็ได้คู่กัน เหมือนโชคเข้าข้าง โชคดีมากครับ ปัจจุบันเจ้าตัวเองเนี่ยอายุย่างเข้า ยี่สิบเจ็ด แล้วนะคะ โดยเข้าสู่วงการบันเทิงจากการประกวดคูบอยคิว บาย จี แพด ค่ะ โดยได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง ผลงานการแสดงที่สร้างชื่อเสียงเองก็คือเดือนเกี้ยวเดือนซีซั่นหนึ่ง ในบทของหมอบีม หนึ่งในหกตัวละครหลักของซีรีส์เรื่องนี้ด้วย วันนี้เราจะพาทุกท่านไปติดตามชมเป็นกิจการส่วนตัว เป็นรีสอร์ทและร้านน้ำ อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ แน่นอนว่าหนุ่มตี๋เขาเป็นหนึ่งคนที่ขยัน มีความสามารถจนประสบความสำเร็จค่ะเป็นยังไงมาติดตามกันค่ะ